การประชุมใหญ่ 100,000 คนที่อินโดนีเซีย กำมือแน่นนั้นคือกำปั้น โอบอ้อมนั้นคือโลก แม้โลกจะกว้างใหญ่แต่ไม่ใหญ่เท่ากับเจตนารมณ์ของชาวเทียนส์ การพัฒนาทั่วโลกหากขาดไปเพียงหนึ่งประเทศ ก็ไม่นับว่าเป็นทั่วโลก การพัฒนาด้านสากลหากขาดเงินตราเพียงหนึ่งประเทศก็ไม่เรียกว่าการสร้างเงินตราแลกเปลี่ยน บริษัทเทียนส์กรุ๊ปจำกัดจัดตั้งขึ้นในปีค.ศ. 1995 เป็นกลุ่มธุรกิจแนวหน้าในระดับสากลที่ประกอบไปด้วยธุรกิจหลายด้านเช่นการผลิตและการจัดจำหน่ายระหว่างประเทศการปลีกการศึกษาวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวรวมเป็นหนึ่งเดียวเป็นกลุ่มธุรกิจในระดับสากลได้ซึมซับระบบการแพทย์โบราณของจีนที่มีประวัติสืบทอดมายาวนานถึง 5,000 ปีได้คิดค้นและนำเข้าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับระบบหยินหยางของสุขภาพเป็นหลักประกอบด้วยอาหารเสริมสุขภาพด้านหยินหยางผลิตภัณฑ์เสริมความงามอุปกรณ์ใช้เพื่อบำรุงร่างกายและอุปกรณ์ของใช้ในครัวเรือนรวมเป็น4ประเภทหลักรวมสุดยอดผลิตภัณฑ์จากทั่วสารทิศพัฒนาแนวคิดตลาดซุปเปอร์มาร์เก็ตใหม่คิดค้นทฤษฎีใหม่การค้ารูปแบบใหม่เพื่อแนะนำผลิตภัณฑ์ของเทียนส์และจำหน่ายไปยังทั่วประเทศจีนและทั่วโลกบริษัทเทียนส์กรุ๊ปได้นำเข้าเครื่องจักรอัตโนมัติที่ใช้ในการผลิตจากประเทศที่เจริญแล้วเช่นอังกฤษสหรัฐอเมริกาเยอรมันและอิตาลีขั้นตอนในการผลิตเป็นไปตามมาตรฐานในระดับสากลการผลิตทุกกระบวนล้วนได้รับการตรวจสอบอย่างเข้มงวดเทียนส์กรุ๊ปได้รับการรับรองจากสถาบันควบคุมคุณภาพมาตรฐาน ISO 9001 และสถาบันควบคุมคุณภาพ CQC ของประเทศจีนเป็นรายแรกที่ได้รับการรับรองของในเครือธุรกิจบางผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองคุณภาพจากสถาบัน FDA ของสหรัฐอเมริกาผมเห็นด้วยและขอชมเชยในสปิริตที่ชาวเทียนซือกล้าเข้าร่วมในการแข่งขันตลาดโลกสากลและด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นสู่ความก้าวหน้าตามมาตรฐานของสากล รัฐบาลเมืองเทียนจินขอสนับสนุนพวกท่านอย่างเต็มกำลังผลิตภัณฑ์ต่างๆของเทียนได้รับการรับรองคุณภาพและรางวัลต่างๆอย่างมากมายและต่อเนื่องผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสุขภาพของเทียนส์ถือว่าเป็นสุดยอดของอาหารเสริมสุขภาพของชาวจีนเครื่องหมายการค้าเทียนส์มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกได้รับความเชื่อถือและการตอบรับจากบุคคลทุกระดับทั้งในและต่างประเทศ ปัจจุบันทั่วโลกมีถึง 16 ล้านครอบครัวที่ได้ทำการบริโภคและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเทียนส์อย่างฮึกเหิม ภายในประเทศจีนเทียนส์กรุ๊ปได้ทำการตลาดในรูปแบบเครือข่ายและรูปแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตใหม่ขอบเขตการจำหน่ายขยายไปทั่วทุกทิศทั่วโลกตลาดของเทียนส์มีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยความคึกคักท่านประธานลีจินหยวนได้กล่าวว่าเลือกทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพเพื่อเป็นการสร้างประโยชน์แก่มวลมนุษย์โดยแท้จริงการบริหารที่เป็นหนึ่งจึงสามารถสร้างธุรกิจที่เป็นหนึ่งการผลิตของเทียนทุกขั้นตอนล้วนได้รับการควบคุมโดยระบบวิทยาศาสตร์ระบบโลจิสติกส์ที่ราบรื่นเชื่อมต่อระบบเทียนส์กรุ๊ปและตลาดโลกระบบการเรียนการสอนที่เป็นหนึ่งเดียวเสริมสร้างผู้เชี่ยวชาญและผู้บริหารในระดับท้องถิ่นและในระดับสากลตามมาตรฐานเพื่อกระจายไปสู่สมรภูมิทั่วโลกทั้ง 6 แห่งระบบอินเทอร์เน็ตที่ได้มาตรฐานระดับโลกแค่คลิกก็จะได้รับการตอบรับทั่วโลกการทำงานระบบทันสมัยที่สามารถมองเห็นระบบสมองกลระบบการสื่อสารที่ทันสมัยทำให้ชาวเทียนส์ทั่วทั้งโลกเหมือนกับทำงานอยู่ในที่เดียวกันทุกขั้นตอนบริหารทำตามมาตรฐานระดับโลกโดยผลิตรวดเดียวและแม่นยำบริษัทเทียนส์กรุ๊ปตอบแทนประเทศชาติด้วยจิตใจที่รู้บุญคุณได้ทำการบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆบริจาคเงินจำนวน 16 ล้านหยวนสร้างโรงเรียนประถมศึกษาและมัธยมศึกษาเทียนซือขึ้น 40 แห่งทั่วประเทศจีนและลงทุนอีกจำนวน 600 ล้านหยวน สร้างวิทยาลัยเทียนซือบริษัทเทียนส์กรุ๊ปได้จัดงานการกุศลต่างๆและกิจกรรมสาธารณประโยชน์มากมายเป็นแบบแผนการพัฒนาที่สำคัญของบริษัทเทียนส์กรุ๊ปมาจนถึงปีค.ศ. 2008 บริษัทเทียนส์กรุ๊ปได้ทำการบริจาคเพื่อสาธารณประโยชน์มาแล้วรวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 1,400 ล้านหยวนการอุทิศเพื่อสังคมและการกุศลของท่านประธานลีจินหยวนได้รับการต้อนรับเข้าพบจากผู้นำระดับประเทศหลายต่อหลายครั้ง ปัจจุบันบริษัทเทียนส์กรุ๊ปได้ตั้งสำนักงานขึ้นใน 110 ประเทศทั่วโลก เช่น สหรัฐอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน ญี่ปุ่น รัสเซีย อินโดนีเซีย มาเลเซีย บราซิล แอฟริกา และประเทศตะวันออกกลาง โดยใช้ฮ่องกงและไต้หวันเป็นฐานการขยายธุรกิจไปยัง 190 ประเทศและทั่วภูมิภาค เทียนส์กำลังก้าวสู่ตลาดโลก และชาวโลกกำลังรู้จักเทียนส์ ประธานหลี่จินหยวนได้รับการต้อนรับจากผู้นำหลายประเทศอย่างอบอุ่น พวกเขาได้แสดงความยินดีและชมเชยธุรกิจของชาวจีนได้ประสบความสำเร็จอย่างใหญ่หลวงทำให้วัฒนธรรมในการบำรุงรักษาสุขภาพของจีนได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น การประชุมระดับสากลของบริษัทเทียนส์กรุ๊ปครั้งแล้วครั้งเล่า แสดงให้เห็นถึงครอบครัวใหญ่ของชาวเทียนส์ ชาวเทียนส์จากทั่วทุกมุมโลก ต่างชนชาติ ต่างภาษามารวมตัวอยู่ด้วยกัน เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เทียนส์จะต้องยืนอยู่ในกลุ่มแนวหน้าของธุรกิจทั่วโลก ไม่ว่าประเทศไหนก็จะต้องมีเครื่องหมายการค้าของเทียน และของชาวจีน ประเทศจีน เทียนส์ธุรกิจเครือข่ายของเทียนส์รวมถึงผลตอบแทนที่ได้รับทำให้ธุรกิจการจัดจำหน่ายของเทียนส์ถูกมองจากวงการค้าจากทั่วโลกด้วยสายตาอันน่าทึ่ง ในปีค.ศ. 2000 บริษัทเทียนส์กรุ๊ป ได้จัดงานฉลองและสังสรรค์ขึ้นที่รัสเซียเป็นครั้งแรก รัฐมนตรีจำนวน 127 ท่าน และผู้นำในระดับชนชั้นสูง และทูตต่างๆได้เข้าร่วมงานประชุมจัดเลี้ยงในครั้งนี้ด้วย ความยิ่งใหญ่ของการประชุมแบบนี้ไม่ปรากฏหรือพบน้อยมากในวงการธุรกิจของรัสเซียที่จัดขึ้นได้ยิ่งใหญ่ ทุกครั้งที่มีการจัดงานประชุมของบริษัทเทียนส์กรุ๊ปธงของจีนจะต้องขึ้นสู่เสาบรรเลงเพลงชาติของจีนเพื่อแสดงถึงจิตใจที่รักชาติบริษัทเทียนส์กรุ๊ปได้ก้าวสู่เวทีตลาดโลกสากลโดยการนำการจัดจำหน่ายกระตุ้นให้เกิดผู้คนหมุนเวียนการส่งออกการสื่อสารเงินทุนหมุนเวียนรวมทั้งใช้บัตรวันการ์ดการประกันภัยในอนาคตสร้างเส้นทางสีเขียวที่สะดวกรวดเร็วให้กับธุรกิจกระตุ้นให้รัฐวิสาหกิจอื่นๆของจีนก้าวสู่ความเป็นสากล ภายใต้กลยุทธ์ 6 เครือข่ายทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดในธุรกิจขายตรงซุปเปอร์มาร์เก็ตปายเลี่ยงของกลุ่มบริษัทเทียนส์กรุ๊ปก็จะเสริมสร้างธุรกิจการขายอีกด้านของสากลทำให้เกิดอาณาจักรใหม่ๆในวงการขายขึ้นทั่วโลกกลุ่มบริษัทเทียนส์กรุ๊ป110 ประเทศได้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเทียนส์เป็นที่รู้จักไปทั่ว